สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันอังคารที่ แปด มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ในเช้าวันนี้ให้เราใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระพรจากมานาประจำวันเป็นการนำคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวันนะครับ เราอ่านพระคัมภีร์ที่คู่มือได้นำ เสนอกับเรานะครับพร้อมกับบทความดีๆพร้อมกับเพลงหนุนใจ พี่น้องลองหาได้นะครับทั้งเว็บไซต์ทั้งแอป หรือเป็นรูปเล่มแล้วก็สนับสนุนภารกิจมานาประจำวันด้วยนะครับ เมื่อเราอ่านตอนพระคัมภีร์ที่มานาได้นำเสนอเสร็จแล้วนะครับเราจะใช้สี่คำถาม ประจำของเราเพื่อคิดพิจารณาและเพื่อบันทึกด้วยกันนะครับ นี่เป็นการแบ่งปันแล้วก็เป็นการบันทึกพระพรที่ได้รับพี่น้องอย่าลืมหาสมุดอย่าลืมหากระดาษอย่าลืมหาโน้ต เพื่อจดบันทึกพระพรในแต่ละวันที่เราก้าวเดินกับพระเจ้านะครับ เมื่อผ่านมาหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์หนึ่งปีเราก็จะเห็นนะครับว่าโอ้มีบันทึกหลายอย่างเลยที่เป็นคำอธิษฐานของเราเป็นพระพรเป็นเรื่องที่เราฝากไว้กับพระเจ้า เป็นเรื่องที่เราวางใจพระองค์และพระเจ้าก็ทรงตอบนะครับ วันนี้ มานาประจำวันนำเราอ่านเล่มหนึ่งที่ถูกเรียกนะครับว่าพระกิตติคุณ ในพันธสัญญาเดิมนะครับ อิสยาห์เป็น คนหนึ่งนะครับที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาของพระเยซูอย่างชัดเจนมากเลย จนตอนแรก เมื่อไม่มีการพบนะครับสำเนาโบราณเลยบอกว่าอิสยาห์น่าจะเป็นคนสมัยก่อนพระเยซูไม่นาน ที่จริงแล้วนะครับอิสยาห์เผยพระวจนะอย่างน้อยเจ็ดร้อยปีก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมา เรามาลองอ่านถ้อยคำที่มาจากพระธรรมเล่มนี้ด้วยกันนะครับ อิสยาห์บทที่ห้าสิบสองข้อเจ็ดถึงข้อสิบ เท้าของผู้นำข่าวดีมา ก็งามสักเท่าใดที่บนภูเขาผู้โฆษณาสันติภาพ ผู้นำข่าวดีของเรื่องดีผู้โฆษณาความรอดผู้กล่าวแก่ซิโยนว่า พระเจ้าของเจ้าทรงครอบครอง ฟังสิพวกยามของเจ้าเปล่งเสียง เขาร้องเพลงกันด้วยความชื่นบานเพราะเขาได้เห็นกับตาที่พระเจ้าทรงกลับยังซีโยน เจ้าคือที่ทิ้งร้างแห่งกรุงเยรูซาเล็มเอ๋ย จงเปล่งเสียงร้องเพลงด้วยกัน เพราะพระเจ้าได้ทรงเล้าโลมชนชาติของพระองค์ พระองค์ได้ทรงไถ่เยรูซาเล็มแล้ว พระเจ้าทรงเปลือยพระกรอันบริสุทธิ์ของพระองค์ต่อหน้าต่อตาประชาชาติทั้งปวงณที่สุดปลายแผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะเห็นความรอดของพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เป็นถ้อยคำที่หนุนใจถึงการช่วยกู้และการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของประชากรของพระเจ้ากลับไปยังซีโยนภูเขาของพระองค์ครับ เราใช้สี่คำถาม มาแบ่งปันและบันทึกด้วยกันนะครับ คำถามข้อแรกคือ จากพระคัมภีร์วันนี้เรามีข้อประทับใจอะไรบ้าง หรือมีข้อไหนไหมที่ เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าเป็นข้อที่เราประทับใจหรือข้อที่เราอยากจะเข้าใจเพิ่มเติม ผมว่านี่เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ พี่น้องลองอ่าน มันมีเพียงไม่กี่ข้อนะครับ ลองอ่านทวนในเวลาของตัวเอง สัก สองสาม ครั้งนะครับ ถ้ามันสั้นไปแล้วตัดมาไม่ครบบริบท พี่น้องลองอ่านย้อน ข้อก่อนหน้านี้ ลองอ่านหลังจากนี้นะครับ แล้วลองใช้เวลากับมัน ใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์ไปด้วย ก็อธิษฐานไปด้วยนะครับ พระเจ้ามีสิ่งใดบ้างที่อยากให้ลูกเห็น อยากให้ลูกเข้าใจ อยากให้รู้จัก หรือเรียนรู้เกี่ยวกับพระองค์ สำหรับผมนะครับ วันนี้คำที่สะดุดตามาก หรือคำที่ สนใจมากนะครับ คำว่าข่าวดี ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้ายนะครับ ไม่ว่าข่าวชั่วโมงไหนก็ตาม สิ่งที่ได้รับการรายงานมากกว่า ก็เต็มไปด้วยข่าวร้ายนะครับ ไม่ค่อยมีสิ่งที่เป็นข่าวดีเท่าไหร่รอบตัวเรา ในโลกที่เป็นข่าวร้ายแบบนี้ เราคิดถึงเรื่องข่าวดี ของพระเยซูนะครับ พระเยซูเองเป็นข่าวดีที่มาถึงโลกนี้ ข่าวดีเรื่องของพระเยซูยังเป็นข่าวดีสำหรับเราไหม หรือ เราเฉื่อยชากับเรื่องนี้แล้ว หรือเราไม่สนใจแล้ว แล้วมันไม่มีความหมายอะไรกับเรานะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อวันอาทิตย์ได้แบ่งปันเรื่องนี้จากหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สองใช่ไหมครับ ว่าข่าวประเสริฐข่าวที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อเรา มันยังเป็นข่าวดี ในสมัยอิสยาห์เขายังไม่ได้เห็นพระเยซู เว้นแต่โดยสายตาแห่งความเชื่อที่พยากรณ์ถึงพระองค์ และในสมัย เปาโลที่ประกาศกับพี่น้องที่เทสะโลนิกาเขาได้เห็น พระเยซูแล้วเปิดเผยเขาเองเหมือนกัน เราเองทุกวันนี้ก็มีข่าวดีเรื่องนี้อยู่ คือพระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่ เหมือนอย่างข้อนี้บอกนะครับ พระเจ้าของเจ้าทรงครอบครอง พระคัมภีร์บอกเสมอนะครับ พระเจ้ามือไม่ได้หดสั้นไป พระเจ้าไม่ได้หลับตา พระเจ้าไม่ได้นอนหลับหรือเหน็ดเหนื่อย แต่พระเจ้าของเราทรงช่วยกู้ได้ และข่าวดีนี้ไม่ได้ถูกปิดบังนะครับ เห็นไหม พระเจ้าทรงเปลือยพระกรอันบริสุทธิ์ของพระองค์ต่อหน้าต่อตาประชาชาติทั้งปวง มันเป็นเรื่องง่ายมากเลยนะครับ ว่ามนุษย์ทุกคนทำบาปจึงต้องตาย ดังนั้นพระเจ้าจึงส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์มาในโลกนี้ เพื่อจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งไม่จำเป็นต้องตาย แต่กลับให้พระบุตรนั้นตายเพื่อที่เราจะได้มีชีวิต และเพื่อจะพิสูจน์นะครับ พระเยซูกลับมีชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ทำให้เราวางใจได้นะครับว่าชีวิตใหม่ในพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร์และเป็นชีวิตที่ถาวร เราไม่ต้องกลัวอีกต่อไปนะครับ นี่เป็นข่าวดี ในสมัยอิสยาห์ในสมัยเปาโลนะจนถึงปัจจุบันนี้ กับทุกที่นะครับ ไม่ว่าพี่น้องอยู่ในยูเครน รัสเซีย ประเทศไทยอยู่ที่ไหนก็ตาม ข่าวดีเรื่องนี้มันต้องเป็นข่าวดี คำถามข้อที่สองนะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็นพระลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง พี่น้องลองคิดด้วยกันนะครับพระคัมภีร์เป็นแหล่งเดียวที่เราจะได้เรียนรู้จากเกี่ยวกับพระเจ้าของเรา อย่างมั่นใจได้เชื่อถือได้ อย่างที่ผมย้ำไปนะครับลักษณะอย่างแรกเลยคือพระเจ้ายังทรงครอบครองอยู่ แม้เรามองไม่เห็นในบางครั้งแล้วเราถามพระเจ้าผมก็เคยอธิษฐานผมเชื่อว่าพี่น้องก็เคยเหมือนกันพระเจ้าอยู่ที่ไหนทำไมพระเจ้าปล่อยให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ผู้เขียนสดุดีก็ร้องทูลอย่างนั้น ผู้เผยพระวจนะก็ร้องทูลอย่างนั้นแม้ว่าเรามองไม่เห็นนะครับหรือสถานการณ์ รอบข้างเรากดดันจนเราลืมไปจนเราลืมคิดถึงพระเจ้าพระเจ้าก็ยังครอบครองอยู่ดี อิสยาห์ผู้นำสารของพระเจ้านะครับ ในวันนี้เลยสามารถเผยพระวจนะได้ว่าเยรูซาเล็มหรือซีโยนใช่ไหมครับในที่นี้ จะต้องร้างเปล่า พี่น้องต้องคิดตามลำดับเวลานะครับว่าอิสยาห์พยากรณ์ในช่วงสมัยกษัตริย์ที่ปกครองอย่างดี ประเทศชาติมีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเขาคิดไม่ถึงนะครับว่าเขาจะถูกพิพากษา วันหนึ่งเขาจะต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย นั้นอิสยาห์พยากรณ์ข้ามช็อตนะครับถึงการที่เขาถูกกวาดไปเป็นเชลย ยังไม่พอนะครับ ยังพยากรณ์ถึงการที่เขาจะได้กลับมาและฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วมันเป็นเงาสะท้อนด้วยของสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อพระเยซูคริสต์ของเราเสด็จกลับมา อีกอย่างที่เราเห็นนะครับคือแม้ว่าพระเจ้าตีสอนเนี่ยแต่พระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ เต็มไปด้วยความโกรธเสมอไปนะครับพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ลักษณะเนื้อแท้ของพระองค์ คุณลักษณะของพระองค์คือความเมตตาพระคุณและความรักและความดีงาม พระองค์จึงเล้าโลมชนชาติของพระองค์ด้วยนะครับ ทำให้เราเห็นนะครับว่า ทุกข์ยากลำบากที่เราเจอ พระเจ้าบอกนะครับว่าพระเจ้าจดจำน้ำตาทุกหยด ทุกความชอกช้ำใจของเราพระเจ้าไม่มองข้ามนะครับ ความทุกข์ยากลำบากที่เจอ ความอยุติธรรมที่เกิดขึ้น สิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดขึ้นทุกอย่างพระเจ้าทรงใช้มันเพื่อแผนการของพระองค์ ดังนั้นนะครับ เราจึงหนุนใจกันและกันได้ว่า แม้ว่าในโลกนี้เราจากไปอย่าง โศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดก็ตาม ศักดิ์ศรีและความยินดีที่รออยู่สำหรับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์มันคุ้มค่าแน่นอนนะครับ นอกจากนั้นพระลักษณะของพระเจ้าในการครอบครองของพระเจ้านะครับ พระเจ้าไม่ได้ครอบครองอยู่แป๊บเดียวแต่พระเจ้าครอบครองเป็นนิจนิรันดร์ พระเจ้าเปิดเผยน้ำพระทัยของพระองค์อย่างชัดเจน พระคัมภีร์วันนี้บอกว่าเปลือยพระกรใช่ไหมครับเปิดมือให้เห็นเลย แล้วเรามองเห็นไหม พระเจ้าไม่ได้เล่นมายากลแบบว่าซ่อนบางอย่างไว้ หรือซ่อนไพ่ไว้ในมือนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าบอกตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าจุดปลายจะเป็นอย่างไร งั้นขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับว่าวันนี้ เราเปิดตา เราลืมตา แล้วเรามองเห็นไหมว่าพระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเรามองเห็นนะครับ แม้ว่าประเทศจะทำสงคราม แม้ว่าจะมีโรคระบาด แม้ว่าจะต้องเจอความทุกข์ยากลำบาก เราอดทนได้ เพราะเรารู้ว่ามันชั่วคราว เทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่พระเจ้าประทานให้แก่เรา และสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยไว้ล่วงหน้าแล้ว พระเยซูเองยังบอกเลยนะครับว่าในโลกนี้เราจะเจอความทุกข์ยากลำบาก แต่ให้อดทน และยินดี เพราะพระเยซูทรงมีชัยชนะแล้ว คำถามข้อที่สามนะครับ นอกจากพระลักษณะของพระเจ้าที่เราเห็นแล้ว พระคัมภีร์ยังพูดถึงความเป็นมนุษย์ของเราด้วย เราเห็นไหมว่ามีตัวอย่างที่ดีของผู้ที่เชื่อไหม หรือมีตัวอย่างที่เราต้องหลีกเลี่ยงหรือแก้ไขบ้างจากตอนที่เราอ่านในแต่ละวันนะครับ จากวันนี้นะครับ พี่น้องเห็นไหมว่า แม้พระเจ้าใช้ทูตสวรรค์ ที่มีนับเป็นโกดโกดนะครับ นับเป็น Google ใช่ไหมครับ นับเป็นล้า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 น และพระเจ้าทรงใช้การอัศจรรย์และหมายสำคัญต่างๆได้ แต่วิธีที่พระเจ้าเลือกใช้ในการประกาศ ข่าวดีของพระองค์ พระเจ้าเลือกใช้มนุษย์นะครับ แม้แต่การเสด็จมาของพระเยซู ข่าวดีนั้น ที่มาบังเกิดนั้น มาในรูปของเด็กทารกนะครับ ที่เกิดอย่างอัศจรรย์ และถูกตั้งชื่อว่าเยซู นะครับ พระเจ้าใช้มนุษย์เพื่อประกาศกับมนุษย์ แม้แต่มนุษย์ที่เป็นมนุษย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และพระเจ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างพระเยซูด้วย ลักษณะอย่างที่สองนะครับ คือ ข่าวดีสำหรับมนุษย์นั้นคือ พระเจ้าทรงครอบครองอยู่ ถ้าพระเจ้าครอบครองอยู่นะครับ พระเจ้าเท่านั้นที่จะสามารถเป็นผู้ช่วยกอบกู้เราจากความผิดบาปได้ หนทางรอดของมนุษย์นะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองหรือการกระทำของเรา แต่เรากำลังพึ่งพาข่าวดี คือพระเยซูที่ทำทั้งสิ้นนั้นสำเร็จเพื่อเราแล้ว ผลตอบสนองนะครับ คือลักษณะที่เราเห็น ท่าทีที่เราควรตอบสนองนะครับ คือเราจึงประกาศ ข่าวดีนี้ ว่าพระเยซู มาแล้ว เรามีหนทางความรอดแล้ว มนุษย์กามสามารถกลับคืนดีกับพระเจ้าได้ เราจึงร้องเพลงใช่ไหมครับ คริสเตียนในทุกโอกาส ในทุกพิธี เราจึงร้องเพลง และนอกจากนั้นพระคัมภีร์ยังบอกใช่ไหมครับ เราจะได้เห็นแผ่นดินโลกทั้งสิ้นก็จะได้เห็น และเราเองก็เช่นเดียวกันเราจับตาดู นะเฝ้าระวังอย่างใจจดใจจ่อ พระคัมภีร์บอกนะครับบอกว่าเหมือนชาวนาดูท้องฟ้าแล้วก็สังเกต ดินฟ้าอากาศและฤดูกาล พี่น้องครับโรคระบาด สงคราม ความแตกแยกกันในสังคมคำโกหก ทุกคนที่หลงตัวเอง เกลียดชังความดี นี่เป็นสัญญาณที่พระคัมภีร์บอกไว้ตั้งแต่แรกนะครับ พระเยซูจะเสด็จมาเร็วๆนี้แน่นอนพี่น้องเป็นอย่างไรบ้างกับพระองค์ พระเยซูยังเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องหรือเปล่า คำถามข้อสุดท้ายนะครับพี่น้องลองใช้เวลาสักครู่หนึ่ง คิดและสงบใจนะครับมีสิ่งใดบ้างจากพระคัมภีร์ตอนนี้ที่เราสามารถนำมาใช้กับชีวิตของเราได้บ้าง หรือมีใครบ้างไหมที่ควรจะได้ยินสิ่งเหล่านี้ มีใครบ้างไหมที่เราต้องอธิษฐานเผื่อและหนุนใจเขา เราใช้เวลานี้อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ อิสยาห์ที่ ยืนยันอย่างดีเลยว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสถานการณ์ ตั้งแต่ก่อนที่พระเยซูคริสต์มาบังเกิด เจ็ดร้อย แปดร้อย ปีก่อนหน้านั้นพระเจ้าทรงพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วผ่านผู้รับใช้ของพระองค์ที่ชื่ออิสยาห์ เมื่อถึง ข่าวดีของพระองค์ในศตวรรษแรก สาวกก็ประกาศถึงข่าวดีนี้เหมือนกัน เราเองพระเจ้าในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็ยังประกาศข่าวดีเรื่องนี้อยู่ ขอข่าวดีของพระเยซูข่าวดีเรื่องของพระองค์นั้นอยู่ในชีวิตของเรา ในสิ่งที่เราย้ำเตือนและเป็นสิ่งที่เราประกาศไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนก็ตาม เพราะว่าสิ่งต่างๆของโลกนี้วันหนึ่งจะสิ้นไป แต่เราจะได้ยินดีและร่วมฉลองเมื่อพระเยซูกลับมา พระเจ้าให้เราทุกคนได้รับความหวังใจและกำลังใจ นะมองเห็นและจดจ่อที่พระองค์ที่จะเสด็จมาด้วย ฝากไว้กับพระองค์ขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับขอพระเจ้าเป็นกำลังในวันนี้ อย่าสิ้นหวังกับข่าวร้ายนะครับเรามีข่าวดีที่สำคัญที่สุดในโลกอยู่ ในวันนี้ข่าวดีเรื่องของพระเยซูเป็นกำลังใจแก่เรานะครับสวัสดีครับ